ฉะนั้นตอนที่สนามบินเปิดแล้วรีบมากันเร็วๆนะคะ
ไกลมาก แน่นอนครับ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องราวของที่สุดของทั้งสองสิ่ง เรียกว่าหนึ่งสิ่งกับหนึ่งคน นะฮะ
ค่ะ หนึ่งสถานที่
เราจะ หนึ่งสถานที่กับ
ที่ใหญ่มากๆ
กับหนึ่งคนก็คือที่สุดของทาทายัง
ค่ะ
และที่สุดของสุวรรณภูมิเราจะตัดภาพนำเสนอไปพร้อมๆกันนะฮะ
นี่
เรามาคุยเรื่องที่สุดของทาทามากกว่าข้อแรก
ค่ะ
ภูมิใจที่สุดของทาทาในชีวิตนี้ภูมิใจเรื่องอะไรครับ
หืม ภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นทาทายังมั้งคะแต่ถ้าภูมิภูมิใจภูมิใจจริงๆเลยคงจะเป็นเรื่อง
อืม
Asian Games
ทำไมฮะ
ตอนที่ตอนที่ได้แสดง Asian Games
อ๋อร้องเพลง
ร้องเพลงใช่ค่ะเพราะว่าตอนนั้นทารู้สึกว่าเป็นงานระดับโลก
ฮะ แน่นอน
แล้วตัวเองได้รับเกียรติเป็นคนร้องเพลงประจำปีนั้นแล้วก็ได้ร้องเพลงต่อหน้าพระพักตร์ด้วย
โอ้
ก็เลยแบบว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากมากๆจริงๆรู้สึกว่าอันนั้นคือก้าวหนึ่งของชีวิตที่แบบเราได้ทำอะไรที่ระดับชาติ
เป็น
ยิ่งใหญ่เป็นครั้งแรก
เป็นความภาคภูมิใจในชีวิตและครอบครัวด้วย
ครอบครัวแล้วแล้วค่ะรู้สึกว่าคนไทยภูมิใจในงานนั้นเยอะเพราะว่าเป็นงานที่โหแบบ
อ่า
ใหญ่โตเหมือนสุวรรณภูมิด้วย
อ่าแน่นอน
<laughs> ใหญ่มากอันนี้เป็นงานใหญ่ค่ะ
อ่าฮะ ครับ